เรียนแล้วครับเรียนแล้วครับพี่น้องเรียนแล้วพูดเรียนแล้วเรียนแล้ว
โอ้โหคือลมวะ ไอ้ มันก็เกาะ
เกาะไหน
เกาะอังกฤษน่ะ
เกาะพันต้นหัว สวัสดีพี่น้อง กลับมาพบกับทีมงาน หมาเหล็กใน <laughs> เฮาสิไปหาผึ้ง เป็นมื้อที่สองนะครับทางนี้นะครับมาเมื่อวานนี้บ่เห็นนะครับ
ทีมงานบ่อยู่บ่เซาครับ
ครับทีมงาน
กี่มื้อแล้วครับพัง <laughs>
มือที่สอง มือนั้นบ่ได้หามือนั้นบ่ได้หา
บ่ มื้อนี้นะสาม
มือนั้นหลงป่าเมื่อวานนี้ก็หลงนะครับพี่น้องเดินวนกับม่วงเก่าป่านี้เป็นป่าอาถรรพ์เด้อพวกผมนี่ขนาดเบิ่งแผนที่นะพี่น้อง ยังเดินกลับวนม่องเก่านะครับแปลกคือกันนะครับ
โทรศัพท์บ่มีขึ้น
เดี๋ยวไปลุ้นว่าเราจะเห็นบ่นะครับมือนี้นะครับเมื่อวานนี้มาส้นนี้มันกับบ่เห็นนะครับพานต้นบอกว่ามันบ่ไกลซั่นว่ะ ป่าก็ใหญ่อยู่แต่เราต้อง ลองดูกันไปเดี๋ยวถ่ายเรื่อยๆเป็นระยะระยะถ้าบ่เห็นก็บ่ลงนะครับคลิปไป เดินผ่านร่องน้ำพี่น้อง ใสกิ้งเลย ชมบรรยากาศครับ บ่เห็นเพิ่งกับชมบรรยากาศ <laughs> บรรยากาศของคนเดินป่า อู้หินยังวะ หินขาว หินขาว นี่แหละที่มาของมอหินขาว ไปเราจะเลาะขึ้นไปนี่พี่น้อง ผึ้งกลับมาทางนี้เลยครับแต่ว่า มันหาบ่เห็นนะครับ เดี๋ยวเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆจนซอดถนนใหญ่ มีถนนใหญ่อยู่ เอาไปลุ้นกันพอบ่ ไป กะเลาะหากันมาเลยพี่น้องสิพอชั่วโมงแล้วยังบ่เจอเลย แต่ต้องสาดส่องสายตา เลาะเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับก็ หวังเอาฟุกนะครับพี่น้องเขาบ่ได้หวังอย่างอื่นเลยเพราะว่าเขาเป็นมือสมัครเล่น ต้น
อะไรครับ
พูดนะ
ไหน
โอ้ฟุกแท้พี่น้องพูดนะครับโอ้
ไป
เลียนแล้วครับเลียนแล้วครับพี่น้องเลียนแล้วพูดเลียนแล้วเลียนแล้วเลียนแล้ว เป็นไงโอ้ โอ้อยู่งานน้อย โอ้ โอ้
หัวน้ำสวดเลยเหรอ
หัวน้ำสดดิ
หัวน้ำสวดเลยเหรอ
โอ้เดี๋ยวพี่น้อง
เป็นดวงงานน้อยเด้ ให้เดียวได้
เรามี safety ครับไม่ต้องห่วง <laughs> เจอแท้ไว้พี่น้องโคตรฟุกเลยนะครับ
หัวน้ำสวดเลยวะ
พันต้นบอกว่าหัวน้ำสวดเลยสั้นวะ เขามาทั้งใต้นี่คือบุเห็นมาเลย โอ้ใบสักบางเบิด อยู่กิ่งน้อยขนาดครับพี่น้อง พูดอ่ะ โอ้อาจจะต้องได้ตัดด้วยหน่อยพันต้น บ่เห็นได้เดี๋ยวผมเอากล้องใหญ่ซูมให้ดูหน่อยครับเอากล้องใหญ่มาอยู่
โอ้ยเมื่อย เหนื่อยจัง เดินไม่ได้ไกลครับ
เอา ปะนั้นว่าเห็นเพิ่งแล้วสิบ่มือ
เมื่อยครับกู ที่ท่านเดินไปรถแล้ว
อ๋อ
พวกงูตั้ง3ตัวเนาะ
แม่นแม่น
ผมไม่ย่านหรอกผมย่านงูไหม
เพิ่งหมูย่านงูด้วยพี่น้อง โอเคพี่น้องโอ้ฟุกครับฟุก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  เดี๋ยวเบิ่งกันว่าสิเป็นแบบใดนะครับ เดี๋ยว อาจสิเป็นมือหลังพุ่นเด้อครับด้วยมาเอากับต่อเนื่องกับคลิปนี้เลยครับอันนี้มาหามันซื่อๆก็เดินมา
ทางนั้นกับ พ่อ2-3เมื่อบ่เอา
แม่น อีกห้างหนึ่งก็พอไปแล้วนะครับอีกสายหนึ่งครับพอก่อนหน้านี้แต่ว่า
นี่ครับตอนเราเอาเขาก่อนพอดีครับ
มันบ่ได้มาเอาเขาบ่เห็นดอก
ใช่หรอคุณเห็นอะไร
แต่ละหังเพิ่งอ่ะเอ้ามันเขาเอาแล้วดิ ฮะคือบ่เห็นเพิ่งอ่ะ ฮะ เอ๊ะ เดินวนไปวนมาบ่เห็นเพิ่งเลยพี่น้อง ใบสักมันบังอู้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเดินมาตรงนี้เราบ่เห็นเนี่ย เนี่ย
นั่นแหละ มันเป็นบุญวาสนาของเขา
โอ้พี่น้องพูด นะครับ โอเค
ไปข้างหลังสวดโอ้
ดึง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 
โอ้มันเป็นติดตาที่ไหล
ดึงดึงดึง ดึงดึงดึง ปิดตาจิ
จากเขา
ขาวว้าว ขาขาวจิ
ซองเบิ้งนะ
ว้ายเดี๋ยวส่องมึงก่อนพี่น้องเดี๋ยวกล้องซูมเบิ่งเด้อ แจม ถ่ายยังวะ สวัสดีอีกคนพี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคน กะ หลังจากที่เรามานำเห็นไว้นะครับ เราก็มาเอาแล้วครับผึ้งต้นสักนะครับกิ่งน้อยๆ ตั้งใจจะมาเอาเมื่อวานนี้แหละครับแต่ว่า เมื่อวานนี้หลงป่าครับ ตอนไปก็หลงครับไปเอาหางใหญ่คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่อยู่ถึงต้นไม้สูงๆครับ ตอนไปก็หลง ตอนกลับก็หลงพี่น้อง <laughs> โอ้หลงเป็นกิโลเลยเกือบตายครับก็เลย ต้อง มาเอาอีกมื้อหนึ่งนะครับ สำหรับหางนี้ไปทางไหนก็ อีหลงอีกแล้วผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันสิเอาได้บ่ มันอยู่คอนน้อยหลายนะครับอาจจะต้องใช้การ โรยตัวส่งนินจาไปตัดนะครับพี่น้อง แต่ก็จากซิมีหยังบ่ เมื่อวานนี้ก็ หางบักใหญ่แต่หัวน้ำผสมหางเลยครับได้2 โลหนึ่งไหม โอ้ยงึดเลย ไป มื้อนี้ก็หวังว่าสิโอเคนะครับ อยู่บ่ไกลดอกเพิ่ง แถวๆนี้แหละ แม่นดิพานต้น ฮะแม่นกับแม่น เป็นป่าลึกนะครับ เอาใจช่วยไปนำกันพี่น้อง พูดนะ ไป มาฮอดแล้วพี่น้อง พานต้นพาหลงไปหน่อยหนึ่ง เพิ่งนู้นนะครับกลางจอด้วยครับ กิ่งน้อยมาก กิ่งเล็ก โมเมนต์กิ่งโบราณด้วยพี่น้องกิ่งมันเล็ก เดี๋ยว มัดครบมัดอย่างดีๆก่อน เตรียมของก่อนพี่น้องเดี๋ยวลุยกันเลย
โอ้ย
หวังว่าสิได้ อย่างเล็กอย่างน้อย โอ้ ไปพี่น้องเดี๋ยวขึ้นทอยไปเกาะเชือก safety ไปก่อนเนาะมันต้องโรยตัวไปตัดนะครับทางนี้นะครับเพราะว่า กิ่งมันน้อยนะครับ เดี๋ยวดูว่าเราสิได้อะไรบ่เดี๋ยวขึ้นทอยไปก่อนถ่ายเป็นระยะระยะคือเก่านะครับคลิปนี้อาจจะหวาดเสียวเดี๋ยวพี่น้องเอาใจช่วยไปดำกัน ไป ขึ้นมาแล้วพี่น้องหน้าหวาดเสียวมาก สูง ผึ้งอยู่นั่นครับ พูดนะ โอ้เดี๋ยวของ safety ก่อน ไม่ได้ลงไปนั่งงานนั่นนะครับ ไปเสียวผ่านต้นขึ้นมาแล้วพี่น้องเตรียมขึ้นแล้วเฮ้ยยังเสียงยัง
ไม่อันนี้
ผึ้งอยู่นั่นนะครับเดี๋ยวติดกล้องกับหัวพานต้นไปพี่น้อง เมย เตรียม safety เรียบร้อยแล้วน่าจะไต่ไปตัดได้อยู่นะครับ ลุ้นไปพร้อมกันกล้องล่างรู้เป็นยังไงนอกไปเลยยัง ไปติดกล้องก่อน ลุยเลย
เดี๋ยวจะดินเลย
ไปเตรียมแล้วดิ
เดี๋ยว
ดินเหรอ เอามาห้อยล่างผมสิบ่เห็นเจ้า
เดี๋ยว ผมหาถุงมือก่อน เดี๋ยวก็ติ
แตก อ๋อร้อนไหม ร้อนยังวะ
โอ้อุดกันนะวัน ดูดิ เอาเลยหมดเลย
ครบยัง ครบเดี๋ยวมีดตัดเอาแล้วติ
เอาละ ห้อยดู
ไม่ได้ตกตรงนี้ผมจะตู้เดี๋ยวนั้น มันก็ได้ปะ
อ๋อแม่ครบผมเลย ถ้วยหนึ่งอยู่กับอันครบน้อยนะ โอ้ถึง ควันเจ้าถึงห้างพอดีเลย จุดครบก่อนครับ ครบบุกใหญ่ ติดวัน เด้อ ปฏิบัติการครับ แตกไหม ก็ว่าแตก โดนลังแล้วครับ เป็นยังไงไปดูกัน
นอนไปเลยเด้อ
ครับ ติดบอดี้ครบกันเลย มาลุ้นน้ำกัน เป็นยังไงโอ้รังแกครับ แดงจึงครึ่ง
หวังน้ำ
วังน้ำครับ โอ้จะลุมไหม โอ้กระลุมไหม
เอามาไว้ของพี่ก่อนน่ะ เออวางคอนมันเลย งั้น น้ำอย่างเดียวล่ะ เป็นว่าเหรอ
มีน้ำหมดเหรอ
โอ้ลุ้นเบิ่ง นอนไปเลยนอนไปเลย ไปบ่เชือกอะ
ตึงไว้ตึงไว้ครับ น้ำโอ้ปิดตาครับโอ้งามไหม
งาม
โอ้ทำซ้ำเมื่อวานพุทธิ
โอ้เขาอยู่ตัวน่ะ
โอ้บ่หลายกว่าเมื่อวานพุทธิเหรอ
โอ้ครับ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 ไปไปมันสิล้ม
ใจเย็น ผมยัน
หย่อนหรือดึง
ดึงไว้ โอ้กระลุมไว้ ไง
ฮะ
มันก็เกาะ
เกาะไหน
เกาะมันกินน่ะ
เกาะพันต้นหัว
ไปยังไงวะ
นอนไปยังวะ
เดี๋ยวสักครู่ ครบบติด เอาดึงไว้เด้อ
ครับผม โอ้ยเหนียวเดี๋ยว
ปิดตาคักเลยวะ
หัวทางเลยสินะ
อีฮอดแล้วนะ เอาดึงไว้ ปล่อยมาใหม่หน่อยหนึ่ง พอก่อน
ได้บ่
พอก่อน
ได้บ่ พบบังกล้องล่างผมบ่
ตัดมาลงหมดแล้ววะเนาะ ตัดมาลงหมดแล้วเนาะ
มันเป็นอย่างเกหลายจุด
เดี๋ยวเกียอยู่
หัวน้ำเหรอ
หัวน้ำคืออยู่ไกลเลย
ไปเลยไปเลย ไม่ต้องตัดลมไปเลย มันอยู่ใหม่ ไปอีกวะ
ดึงไว้ดึงก่อน ไม่ต้องหย่อนเด้อ หน่อยหนึ่งปล่อยมาหน่อยหนึ่ง พอก่อน โอเคปล่อยหน่อยหนึ่งไอ้ อย่าแห้งเด้อ
ดันตัวเองลงไปดัน ลงดึงลงบ่ ลงบ่
ดึงมาหน่อยหนึ่ง อีก อีก อีกไหม อีก อีก อีก
ยัง
อีกไหม อีกไหม
เดี๋ยวคลายเชือกตรงนี้ก่อน เพื่อนมัดได้หลายชั้น
บอกผมหน่อยเด้ออย่าปล่อยอ่ะ
เอาอีกปล่อยแล้ว
เดี๋ยว สักครู่สักครู่ ต้องขอนะครับ หัวน้ำ
ขอสิ
เดี๋ยวแล้วครับ
ก่อนยัง
เดี๋ยว ต้องเกะถุงกัน
ทอดแล้วสิ
เดี๋ยวแป๊บนึงโอ้ดึงไว้เด้อ มันขลุ่ม
โอ้
โอ้หลังนี้ สุดยอดเอาย้อน
หย่อนแล้ว
อีก พอก่อน
ลงไป
เดี๋ยว ตีก่อน
ได้ นอนบ่
ย้อน
ได้ยัง
พอตรงนี้แหละ ห้ามเกาะเอียงวะ
ฮะ
เกาะหลัง
ไว้ยามมันก็ล้มอ่ะ
ตัดแล้วนะครับ ประมาณโล นี่หรือวะ
เอาลงไปเลย
เดี๋ยว ช่องเละก่อน ไว้มายังไงเนี่ย
เจ็บบ่ นอนมาเนี่ย
ไม่เนี่ย ดึงไว้เด้อบัดเนี่ย
ดึงแล้วยังไม่ห่วง
มันรัดคอผมว่ะเอาไหมเนี่ย อีก พอ ดึงไว้
งาม ครับ
โอ้ ได้เท่าที่ได้ครับ ดึงขึ้น แป๊บนึง
เย็นเย็นเละโอ้เย็นเย็น
นี่ครับได้มาแล้วครับ สร้างมัน ไม่เตรียมสร้างมัน <laughs> มันจะบอกเลยครับตอนนี้ผมสั่นครับ
สอง
เดี๋ยวค่อยถอน หาจังหวะดูไหมก่อน โอ้ดีที่มันไม่ดุครับ ผมมาทางไหนวะ โอ้มาทางนี้เลยเนาะ ไป ดึงขึ้นเรื่อยๆ พอก่อนครับ โอ้บัตรการวันนี้โอ้เสียวครับเบื่อ หอบเลยหอบเลยครับ เป็นไงครับพี่หนุ่ม
เดี๋ยว
ต้นก็ต้นเอียงเหือนน่ะต้นกรุงเนี่ยเนาะต้นสัก
ตัดครับ ตัดตรงครับ
แต่ก็ปั๊บปั๊บเลยบ่ โอ้
มับเลยแล้ว อ๋อ
โอเค
ช้อนก่อนเด้อ
โอเคครับเดี๋ยวผมให้ไอ้สวน2 โลประมาณ2 โล
วาง
โอ้ดีมันบ่หายครับ ถ้ามันหายโอ้ผมเอาเลยนะ แต่ยันไว้กินก็ได้
โอ้งามอยู่ ก้อนมันแตก
มีน้ำอยู่หรอก
นี่เด้อพี่น้อง หัวน้ำประมาณจากโลกว่าๆ2 โลเดี๋ยวไปชั่งเบิ่งนะครับกะปฏิบัติการโคตรหวาดเสียว
สุดยอดครับ
สุดยอดครับโรยตัวครับ Mission Impossible ไปพอกันทางหลังนะครับ
ทำหดเลย
เดี๋ยวไปดูว่ามันจะโอเคบ่ไปสรุปผลงานแล้วกลับบ้านกันครับพี่น้อง <laughs> เมยเสียว ผมลงมาแล้วเด้อพี่น้องกะให้พานต้น ถอนทอยลงมานะครับ สูงพอได้อยู่ครับนึกว่าบ่สูงนะ ต้นมันเล็กนะครับ กิ่งก็โอนเอ็นโอนเอ็น เสียวหักขนาด แกโอเคพี่น้องลงมาแล้วนะครับแกหวาดเสียว <laughs> หัวน้ำแก โอ้น่าจะได้จาก
2 โล
2 โล2 โลดิ แกก้อนมันแบนๆเนาะพี่น้องเอาลงมามันก็แตกเด้อแต่ก็งามครับปิดตานะครับนี่ครับโตลงเพียบเลยเพราะว่ามัน
น้ำดอก ยังไง
ดอกบักคาเต้ครับ
ดอกคาเต้ครับ
โคตรหวาดเสียวเลยนะครับเดี๋ยวไป เอาตัวออกนะครับใครสนใจก็สั่งนะครับน้ำผึ้งครับน้ำผึ้งแท้ครับหนุ่มบ้านโคกกับพันต้นนะครับขายแบบยกก้อนไปอย่างนี้ตลอดเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ตามรับชมนะครับภาพบ่งามจังใดอย่าว่ากันนะมันน่าหวาดเสียวอย่างใดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มบ้านโคกกดกระดิ่งแจ้งเตือนบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับใครชื่นชอบนะครับคลิปนี้ลาไปก่อน ก็